ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2568 การแสวงหาความสุข มันต้องระงับสังขาร อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา มันเสื่อมสิ้นไปเพราะอะไร เพราะความดิ้นรน มันถึงได้เกิดความเสื่อมสิ้นไป เป็นธรรมดาของมัน แต่ถ้าเราหยุดนิ่ง มันก็หยุดสังขาร คำว่าวูปสมุสุโข ความหยุดสังขารเป็นความสุขอันยิ่ง
วันนี้เหลือ30วันแล้วนะนี่ ถึงวันที่12กุมภา นี่นับถอยหลังไปอีกเหลือ30วันแล้ว ทำงาน เร่งกันตาเหลือก แต่มันด้วยความจำเป็นวัน พรเป็นมติมหาเถรสมาคม ที่จะทำเป็นพระราชกุศลบำเพ็ญพระราชกุศล วันที่14มติมหาเถรสมาคมเป็นมติของคณะรัฐมนตรี ทางรัฐบาลประกาศ ทำเหรียญกระสาบด้วย ทำอะไรหลายอย่าง ถ้าเสียงมันคมคามคมคามเข้ามาในวัดอย่าลงไปดูนะ แบบเดียวอยู่ที่ ช่องสะเดา ต้นมะม่วงข้างบ้าน พวกเด็กมันจะไปโรงเรียนมันจะมาขโมย มันเอายางสติ๊กยิงบ้างเอาไม้เขวี้ยงบ้าง วันถึงวันยายจะถึงแก่กรรม ช้างมันมาเขย่าต้นมะม่วง เฮ้ยสูจะเอาของกูหมดเลยเหรอ ตะโกนตั้งแต่อยู่ในบ้านนะ สูจะเอาของกูหมดเลยเหรอ มันเขย่า 2-3 ทีมันร่วงกบกับงมกับ มันก็ไม่หยุดนี่มันไม่รู้จัก มันไม่ใช่คนถ้าคนมันก็วิ่งได้ยินเสียงคนมันก็วิ่งอยู่ แต่นี่ช้างมันไม่วิ่ง มันเขย่าต่อ สูจะเอาของกูหมดเลยเหรอ พอเปิดประตูออกไปก็คาประตูแล้วมือยังจับมุ้งไอ้ลูกบิดอยู่เลย มันแว่นมาทีเดียวเนี่ยถึงที่เลย ยายคาประตูเลย ประมาทไม่ได้จะออกมาหาเขาไม่ได้ เขาตกใจไม่เป็นอะไรหรอกเพียงแต่ตกใจ ตกใจก็ธรรมดาป้องกันตัวเอง เหมือนกับตะขาบเราไปยืนดูมันวิ่งไปนี่มันไม่ได้ทำอะไรเรา แต่เราไปเหยียบมัน แต่พอไปเหยียบมันมันก็ธรรมดาป้องกันตัวเองแต่ละคนแต่ละอย่างสัตว์แต่ละประเภท ยาของร่างกายคือความสงบ ถ้าเราเข้าไปอยู่ใน ความสงบได้มากเท่าไหร่ ก็อย่างพวกฤาษีชีไพรต่างๆที่ท่านเข้าไปอยู่ในฌานสมบัติ ท่านมีอายุยืน อายุ 1,500 ปียังมีเลยพวกฤาษีในสมัยปัจจุบัน แต่7 ปีท่านถึงออกมากินอาหารสักทีหนึ่งมาดมดูแล้วก็ กลับ เพราะอาหารมันมี กลิงกาหาร ผักสาหาร ธรรมาหาร อาหารของใจคือธรรมอาหารของร่างกายคือธรรม เรียกว่าธรรมาหาร เราใช้อาหารที่ละเอียด อย่างเวลาเราเข้าไปพักจิตอยู่ในสัญญาเวทยิตนิโรธ หรือเราไปพักจิตอยู่ในอัปปนาสมาธิ เวลาถอยออกมามันจะร่างกายมันจะเอิบอิ่ม อบอุ่นเอิบอิ่ม แต่เราไม่เข้าใจ เราไม่รู้เราไม่มีความรู้เรื่อง การใช้อาหาร เราไม่มีความรู้เรื่องการใช้ปัจจัยสี่ เราไม่มีความรู้ในเรื่องคำสอนของพระเจ้า ที่ว่าอนิจจาวตาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา มันเสื่อมสิ้นไปเพราะอะไรเพราะความดิ้นรน มันถึงได้เกิดความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาของมัน แต่ถ้าเราหยุดนิ่ง มันก็หยุดสังขาร คำว่าวูปาสโมสุขโข ความหยุดสังขารนั่นเป็นความสุขอันยิ่ง ถ้าเราหยุดสังขารได้เป็นความสุขอย่างยิ่ง ฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติ เราเป็น คนเกิดขึ้นมาในโลกครั้งหนึ่ง เราจะต้องศึกษาศาสดาต่างๆ ที่ท่านเซียนสอนไว้ มีศาสดาอะไรเรานับถือศาสดาอะไร ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง เราก็พยายามศึกษาคำสอนของท่าน อย่างคำว่าวูปัสโมสุขโข การระงับสังขารเป็นความสุขอย่างยิ่งนี่ แล้วเรา มันมีแต่ความปรุงแต่ง มีแต่ความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม แล้วว่าแสวงหาความสุข มันถูกเลย การแสวงหาความสุขมันต้องระงับสังขาร แต่จริงๆสังขารมันเป็นเรื่องธรรมดาของส่วนประกอบของรูป รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เนี่ยเป็นส่วนประกอบของขันธ์ห้า ถ้ามันรู้โดยปกติของมันก็ไม่เป็นไร ถ้ามันฟุ้มเฟ้อเห่อเหิมจนเกินความปกติของมันนั่น พอมันเป็นส่วนประกอบของร่างกายเรา ดังนั้นคนส่วนมากไม่เข้าใจ เพราะตัวเองไปเรียนข้างนอก ไม่ได้กลับเข้ามาเรียนข้างใน ตัวเองไปเรียนอะไรไปเรียนวิทยาศาสตร์ไปเรียนอากาศไปเรียนต้นไม้ ไปเรียนดินฟ้าอากาศภูเขา แต่ไม่ได้กลับมาเรียนที่ตัวเองกลับมาเรียนที่ร่างกายกลับมาเรียนที่ขันธ์ห้า มีพุทธศาสนามีพระสมณโคดมมีผู้เจ้าเท่านั้น เป็นผู้ที่กลับมาเรียนเบื้องต้น คือมาเรียนดูเรื่องของร่างกาย แม้แต่คำสอน ที่จะเข้ามานับถือ พุทธศาสนา สมาชิกใหม่ที่จะเข้ามา บวชอันนี้เรียกว่าสมาชิกใหม่ที่จะมาบวชมีการ สอบซ้อม มีการคัดเลือก ในเรื่องต่างๆ นับถือพระไตรสรณคม ให้พระไตรสรณคมเป็นที่ระลึก เป็นรางวัล ก็คือพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ นั่นนะคือพระไตรสรณคมเป็นรางวัล ผู้ที่จะเข้ามานับถือ แล้วก็บอกข้องดเว้น งดเว้นปานาอทินนากาเมมุสาสุรา บอกข้องดเว้น ต่างๆฉะนั้นถึงว่า เราได้ยินแต่เขาพูด ได้ยินแต่เขาว่า เราไม่เข้ามาศึกษาโดยท่องแท้ อย่างเรื่องราชามหากษัตริย์เรื่องเศรษฐีคหบดีต่างๆมีมาดั้งเดิม ของพวกนี้เป็นของที่มีมาดั้งเดิมมาคู่กันกับโลก ประเทศไหนก็ตามที่ไม่มี ราชาอันเป็นเลิศ ประเทศนั้นต้องด้อย ถ้ามีพระราชาอันเป็นเลิศ มีขุนพลแก้วมีขุนนางแก้ว มีช้างแก้วม้าแก้ว ถึงได้เป็นเลิศ ออกรบที่ไหนก็ได้ชัยชนะทุกที่ เพราะมีขุนพลแก้ว อย่างในสมัยพระเจ้าตากออกรวบรวมหัวเมือง14 ปี ที่แรกก็มีอยู่แค่ เมืองจันทร์เมืองชนเมืองระยองเมืองระยองเมืองจันทร์เมืองชน เมืองระยองสมุทรปราการนครธนบุรีมีอยู่แค่นี้ แล้วรบขึ้นไปถึงอยุธยา หลังจากนั้นแล้วก็มาตั้งเมือง พอตั้งเมืองแล้วก็เริ่มรบ ไปยึดหัวเมืองต่างๆ นั่นเพราะมีขุนพลแก้ว ขุนพลในสมัยพระเจ้ากรุงธนก็คือ รัชกาลที่หนึ่งเป็นขุนพล มาร่วมรบอยู่กับ พระเจ้าตาก14 ปี จนได้เป็นพระมหากษัตริย์ศึก ตำแหน่งสูงสุด แล้วก็มีพระอนุชา พระอนุชาองค์นี้ชื่อว่าพระเจ้าเสือ ไปรบที่ไหนก็ตามพระอนุชานี้ พระเจ้าเสือที่สอง พระเจ้าเสือที่หนึ่งก็ อยู่ในอยุธยา พระเจ้าเสือที่สองก็คือพระเจ้าเสือในสมัย พระเจ้ากรุงธน มาถึงรัตนโกสินทร์ คนเมือง ทั่วไป แม้แต่เมืองไซง่อนลบไปถึงไซง่อนลบไปถึงนู่น ตั้งชื่อให้ว่าเป็นพระเจ้าเสือ ลบลงไปถึง กันตนู มฤตนาวสีกันตนูอะไรนู่น นั่นเพราะมีขุนพลแก้วถึงได้มีขอบเขตขันธสีมา อย่างทุกวันนี้ นี่พอถึงวันเวลาที่จะจัดงาน มีพระชนมายุพระเจ้าอยู่หัวปัจจุบัน มีพระชนมายุเท่ากันกับรัชกาลที่หนึ่ง ที่มาจากการเป็นขุนพลของพระเจ้ากรุงธน มาตั้งเมือง เปลี่ยนราชวงศ์ ฉะนั้นถึงว่าเมื่อถึงวันเวลาวันนี้มีทางรัฐบาลเขาก็ประกาศ เป็นวันมีพระชนมายุเท่ากับรัชกาลที่หนึ่ง พระเจ้าอยู่หัวใน รัชกาลปัจจุบัน มีพระชนมายุเท่ากับรัชกาลที่หนึ่ง รัตนโกสินทร์ต้น ตอนพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลก่อนนั้นก็จัดงานเหมือนกัน จัดงานมีพระชนมายุเท่ากับรัชกาลที่หนึ่งเท่ากับ รัชกาลที่ห้าที่สี่ รัชกาลที่ห้า การครองราชย์เท่ากันกับรัชกาลที่ห้า อย่างการทางรัฐบาลเขาก็ประกาศจัดงาน นี่มหาเถรสมาคมก็มีมติออกมาให้ทำกิจกรรมต่างๆ เป็นพระราชกุศล บำเพ็ญพระราชกุศลในรัชกาลปัจจุบันถวาย เป็นพุทธบูชากับรัชกาล ที่หนึ่ง ต้นรัตนโกสินทร์ ทางมหาเถรสมาคมก็ประกาศให้วัดทั่วประเทศ และทั่วโลก จัดพิธี ตั้งโต๊ะหมู่บูชา พระรูปรัชกาลที่หนึ่งพระรูปรัชกาลปัจจุบัน ถึงวันที่31มกราคม การที่เราทำมันเป็นการที่เขาประกาศ มันเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีปฏิบัติ ที่มันมีอยู่ในแผนที่โลกทุกวันนี้ประเทศไทยมีอยู่ในแผนที่โลก ดูในบางประเทศไม่มีในแผนที่โลกนั่น ก็เป็นเพราะอะไร เพราะคนในประเทศนั้น ไม่มีความหวงแหนไม่มีความสามัคคี ไม่มีพรหมวิหารสี่ซึ่งกันและกัน ก็เพราะคนในประเทศนั้น ทำให้ มันหายไปจากแผนที่โลก ประเทศหลายประเทศที่หายไปจากแผนที่โลก กลายไปเป็นเมืองขึ้นหรือกลายเป็นประเทศอื่นเข้าไป ฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติตามธรรมเนียมตามประเพณีปฏิบัติพวกนี้ พวกเราต้องศึกษาต้องทำความเข้าใจต้องอ่านตำรับตำราต่างๆมันมีตำราที่จะศึกษาอยู่